ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ช่องผมอีกแล้วอยู่ในเกม Line Rangers นั่นเองนะครับผมเป็น ไอ ดี ศูนย์บาท ep สองแล้วนั่นเองนะครับ อี พี ที่แล้วก็ทำนู่นทำนี่มาเยอะนั่นเองนะครับแล้วผมก็ทำการหายประมาณสองวันไปเก็บ ruby ฟาร์ม quest ทำนู่นทำนี่นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเปิดผลประกอบการนะครับผมจาก อี พี ที่แล้ว ที่เราเปิดได้มูลกำนันผมก็ทำการไปเก็บตัวจาก stage จุติจนตอนนี้มันจะสามารถแปลงร่างกันละ อยู่ไหนวะมูลกำนันเรานี่แล้วผมก็เปิดได้ตัวบินด้วยนั่นเองนะครับก็จะเล่น combo บินในการเก็บเพชรแล้วกันนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะทำ hyper ได้แล้วนะครับคุณดูอีกหน่อยนึงนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ save เวลาไว้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับมันมาคู่ นั่นเองเราจะทำการเก็บด่านง่ายแล้วก็ไปด่านยากต่อนั่นเองนะครับ ประหยัดเวลา ปื้ม ทีมผมยังใช้รูปแบบเดิมอยู่นั่นเองนะครับผมเป็นใช้ทีมตัวนี้มันสามารถฟาร์มได้ง่ายนะครับเลยใช้ทีมตัวนี้แทน ฟาร์มง่ายจัด โอเคหมุนติ้วติ้วติ้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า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 มาเล่นลิ้นน้องน้องกับตัวพี่เฮ้ยเฮ้ย โอเค บาวปากกระพงแม่งต่อยแรงกว่าไอแซลลี่ผมอีกอ่ะกูจะรู้อ่ะ นี่กูนั่งดูอะไรอยู่ครับเนี่ย <laughs> โอเคเราได้มาละโอเคปุ๊บเราต้องการแค่สามตัวนะครับไอตัวนี้มันจะจำไม่ผิดมันต้องการเจ็ดตัวแต่มันเป็นด่านธาตุพืชนะเราค่อนข้างจะสู้กับมันง่ายมากเพราะเรามีธาตุไฟถึงสามตัวในกันทีเดียว เรียบร้อยครับเสกนกจิกหน้าฐาน โอเคติดพิษตายครับต้องยอม ฮึบโอ้มันอมตะสวนนะครับทุกคนของผมไม่ทะลุอมตะ เออเออกระโดดทิ่มหน้าครับ เห็นติ่มติ่มเนี่ยผมทิ่มให้นะครับ เราจะค่อยๆพัฒนา ไอ ดี ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่บัญชีนี้ เดือนนี้ไม่ได้ดองเพชรนะครับเดี๋ยวจะไปเริ่มดองเพชรเดือนหน้านะเดือนนี้ต้องเอาเพชรทั้งหมดมาเปิด หาตัวเอ่อเปิดเกียร์ก่อนนั่นเองนะครับเพราะคูโรโบหน้าเวลาเราเปิดมาตัวละครมันจะได้เก่งทันทีนะครับ <coughs> เรียบร้อยครับชิวๆครับชิวๆ easy easy ครับผมจำไม่ได้นะมันใช้กี่ตัวผมจะยอมใช้เพื่อนเก้าเก้าเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเก็บสมบัติวันพฤหัสแล้วกันนะครับผมเพราะวันพฤหัสมันครูนนั่นเองนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เยอะเลย ไอ ดี ศูนย์บาทแล้วครับผมรี ไอ ดี มาเล่นได้นะครับแต่แค่เราต้องชั่งใจในการใช้เพชรนิดนึง มันจะได้แบบ perfect ตอนเราเล่น โอเค ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราเอาเพชรไปเปิดกาชานก่อนแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เผื่อเราจะได้เกียร์เทพๆมาบ้างนั่นเองนะครับผมตั๋วผมก็ยังดองไว้อยู่นะครับผมกั้นใจครับไม่เปิดครับ ผมรู้สึกว่ามันเปิดไปได้ครับแต่เราจะเล่นยังไงครับผมถ้าอยากได้จริงเกียร์บนอันบนก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ สำหรับแปดดาวอันบนนะแต่ส่วนตัวผมชอบโดนแน่นอนของไอ้นี่มากกว่านะครับมันใช้ได้หลากหลายกว่านั่นเองนะครับอย่างนั้นเราเปิดเกียร์จันทราไอ้นี่แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้อะไรแปดดาวในนี้เราค่อยขยับขึ้นไปนั่น มาครับคุณดูแล้วก็ตัดกลับมาจากตอนที่ผมไปนั่งฟาร์มกบ แปดดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคอัพมูลในอำเภอเลยโอเค จะเลื่อนค่าเป็นไฮอัลต้าก่อนก็ได้นะครับแต่ของผมก็ค่อนข้างจะเปลืองของ ผมจะทำเป็น hyper เลยแล้วกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บยัดก่อนนะครับ ยัดพวกตัวที่เราหามาได้ก่อน จะได้เล่นง่ายๆ ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวเราจะไปลองแบบธรรมดาก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปลองอีกแบบนึง โอ้คันหัวเลย คือแบบที่มีตัวบินนะครับเพราะตัวบินเราเกียร์ค่อนข้างจะง่ำนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ใส่เกียร์ตัวบินเลยคนดู จากใจตัวบินผมยังไม่มีเกียร์เลยครับ <coughs> โอเคผสมเลยครับออกมาเลยหายไปช่างมันครับหาใหม่อ้าวตังค์ไม่พอ ถามจริง โอเคตังค์ไม่พอครับเราไปเล่นก่อน โอเคอ่ะมันมีกาชาอยู่เปิดกาชาก่อนแล้วกัน เล่นด่านตังยังไงเดี๋ยวก็ได้ตังค์นะครับ มีตั๋วกาชาอยู่ ตั๋วกาชาสุดตึงโอเค เก็บไว้ครับไม่ใช่ใช้ เฮ้ยได้แต่อัลต้าก็ดีเหมือนกันนะย่อยได้เยอะดิ เฮ้ยมาตัวครับเดี๋ยวเราเล่นสองตัวแม่งเลย เอ้ยแต่ผมอยากได้ไอตัวโคนี่มากกว่านะถ้าพูดถึงตัวบินเก่งๆอ่ะ โอเค โอเคเราได้ร่างอัลต้าก็ต้องมีธรรมดาเนาะ ผีจีนตัวกันบินก็ไม่ได้เก่งอะครับ อืม เราจะไปที่อะไรวะผมลืมอ๋อเราจะไปที่ stage พิเศษหาตังก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ด่านห้าเราจะเล่นสักทีหนึ่งแล้วกันนะ หวังว่าเราจะรวยนะครับผม <laughs> เล่นสักทีหนึ่งก่อน โอ้ย ตีไม่เข้าอ่ะ มูลเราตึงไม่พอ มูลกำนันเรา แต่เราส่งตัวไวมากนะนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการนะคือส่งตัวไวแต่เราเล่นแค่สองตัวพอไงตัวนี้กับตัวบินนะ ส่งตัวไวจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะ โอเคได้ตังค์ก็ขี้หมาสิ่งแรกที่ผมควรทำผมรู้แล้ว ผมไปเล่นด่านกะโหลกหินอมตะดีกว่าหรือไม่ก็เล่นด่านนี้ แล้วก็เอาเพื่อนตำนานมาช่วยครับ มันใช้ตังค์เยอะเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ฟาร์มครับฟาร์มปุ๊บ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 กดกดโอ้โห เฮ้ยผมยอมก่อนเพื่อนรีเจนมันเอาตัวอะไรมาให้ผมใช้วะน่ะ หน้าตาแปลกๆโคตรโศกัง อันนี้น่าจะไหวอยู่ โอ้เหมือนไม่ไหวปะเนี่ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ ดันคืนได้ดันคืนได้ นึกว่าดันไม่ขึ้น พัดกลับด้วยครับ เดนจิเราจะได้ประชิดหน้าง่าย โอเค ไหวอยู่ครับ ไหวอยู่ นี่ส่งตัวไวมาก โคตรไว เล่นโคตรง่ายครับ มูลกำนันเรา โอเค ได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ โหได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะเนี่ย ผมว่าเราเล่นด่านนี้ก็ได้ แล้วเราก็วัดเอาครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ใช้เวลาหน่อยครับ <laughs> ฟาร์มไม่นานนะแต่ใช้เวลาหน่อย อืม เล่นมือนิดนึงครับ ต้องขยขยสับเปลี่ยน โอเค ที่จริงผมอยากได้รถแร่หนึ่งจุดนะ แต่ช่างมันเลยครับ เราไม่มีอุปกรณ์ดีๆ มันมีตัวนั้นลดแร่ได้ก็จริง แต่มันได้พลังชีวิตผมไม่ต้องการเลย ผมอยากได้ส่งตัวไว โอเค อันนี้ได้ทองมาเท่าไหร่ แสนห้าป่ะ โอเค แสนห้าหมื่นก็ถือว่าโอเคนะ มูนนะครับ มูนเราต่อยรัวๆครับ เสกเซลลี่ครับ เซลลี่เสกไปจิกบ้านครับ หาตังค์ทำนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาตัวบินมาลองเล่นด้วย แล้วก็ทำเกียร์นะครับ เป็นเกียร์สายคริ คงยังไม่ได้ทำเกียร์วิ่งเร็วนะครับ ไม่มีครับ ประเด็น โอเค ทีละหมื่นห้า ได้น้อยจัด ได้น้อยกว่าเล่นกระโหลกหินอมตะอีกครับทุกคน ผมดันก็ดันเอาไปอัพไอ้นั่นหมดด้วย ลืมไปว่าตัวเองต้องเอาเก็บมาทำไอ้นี่ด้วยนี่หว่า มาดิครับ เสกนกจิกหน้าฐานนะครับ สบายสบาย easy ครับ ตัวมูลผมไม่ได้เน้น damage อยู่แล้วนะ damage มันเลยไม่แรงเพราะมันเป็นสายว่องไวนะครับ ผมใส่เกียร์ไหวพริบนะ ผมเน้นส่งส่งตัวไว โอเค ปั๊บพันห้า โอ้โห จบแล้ว เล่นตั้งนานได้พันห้า จะรู้อ่ะ อ่ะ สแปมมูล สแปมนกครับ อยู่แค่นี้แหละ เล่นง่ายแน่นอน กองทัพมูลหนึ่งเอเคอร์ ยิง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 บ้านแตกเร็วแน่นอนครับ เจอกองทัพมูลผมเข้าไป เรียบร้อย หวังว่าตานี้เราจะได้ตังค์เยอะกว่าเดิมนะ ฮึบ เดี๋ยวว่าเกือบอัพครับปรับหนึ่งล้านห้าแสน อันนี้ดีมาก ที่จริงผมอยากทำพีพันก่อนนะ แต่ด้วยคำว่าอันนี้เรามาเล่นก่อนเพื่อเอามาอัพตัวนะครับ เลยยังไม่ได้ไปทำทีมมานะครับ โอเค ผมจะสับเป็น hyper เลยนะครับ เพราะ hyper จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะ อืม เรียบร้อยครับ เป็น hyper เป็นที่เรียบร้อย อย่างนั้นเราต้อง up level ครับ เพิ่มระดับปุ๊บ อืม ผมจะใส่ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วกันนะครับ ที่ไปย่อยก็ไม่น่าคุ้มพิโก้เรายังพอเอาไปลุยด่านได้นะ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งครับ อืม ตัวบินเราเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้มีร่าง ultra แล้วผมย่อยเลยนะ ฮึบฮึบเจสสิก้า โอเค โอ้โห ส่วนใหญ่เหลือเหลือแต่พวกตัวหกดาวแล้วคนดู เอาไปย่อยก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ฮึบ โอเค เหลือเศษเล็กน้อย แล้วก็ใส่ตัวที่คิดว่าไม่ได้ใช้แน่ๆครับ ลงไปอัพก่อน อันนี้ด้วย บาฮอรัสยังมีโอกาสอยู่ ตัวนี้พอแล้วครับ อืม ประมาณนี้ เรียบร้อย มูในอำเภอเรา แร่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ แต่ก็โอเค เราส่งตัวถ้ากี่วินาที เราส่งตัวลบไปเก้าวิ ส่งตัวประมาณ สามสี่ วินะครับผม โอเค เราส่งตัวเร็วอยู่นะ ต่อไปครับตัวบิน ผมจะกดฟิลเตอร์ ตัวบิน บิน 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 อยู่ไหนวะ มันไม่มีธาตุ มัน มันต้องมีระบุตัวบินนี่ครับ โอเค ไม่มีด้วย อืม เป็น Ranger ธรรมดา Ranger อืม ไม่จุติ โอเค นี่เจอละ เราจะ up level ตัวบินกันนะครับ เรามีตัวซ้ำ เรายังไม่เอาไปบวกแล้วกันนะ เผื่อเราจะทำทีมคู่นะครับผม ไอตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เอามาย่อยเลย อันนี้เรามีร่าง ultra แล้ว ไอตัวนี้อ่อนมากครับ อืม ที่จริงอย่าไปหาย่อยแบบนี้นะ แต่นี้เราผมย่อยเพราะรีบเล่นนะครับ โอเค ผมจะใส่ทีมมานะครับ แล้วก็กดอัพ ผมก็จะใส่เป็นเกียร์พลังโจมตีกายและอัตราครินะครับผมว่าเกียร์ไหนดีกว่ากัน เอาใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน เพราะแรงคริเขาสูงนะครับกับระยะโจมตีเขาดี ปุ๊บเกียร์ช่องกลางเหมือนเดิมครับ น่าจะใส่เป็นลดแร่ อืม ตัวนี้มันเป็นตัวบินมันไม่ต้องลดแร่เยอะขนาดนั้น ลด หกจุดศูนย์ ก็พอ เกียร์หลังจริงๆใส่เกียร์พวกนี้ก็ได้นะครับ อืม แต่ผมอยากได้ส่งไวเหรอ ส่งไวผมว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นว่ะ เออเราต้องการเคลื่อนที่เร็วเนาะ แต่เราไม่มีอ่ะ เกียร์ลดแร่เราก็ไม่มีครับ เราก็จะมีแต่ไอ้พวกนี้ พลังเคลื่อนที่ พลังป้องกัน พลังชีวิต ไอ้นี่ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้อัตราหลบหลีก แต่พลังเวทเราตัวนี้ไม่ได้ใช้ แหวนปีกเมฆผมไม่มีว่ะคนดู ถ้ามีแหวนปีกเมฆก็จะใส่แหวนปีกเมฆนะ แต่ถ้าใครไม่มีแหวนปีกเมฆก็ใส่ไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ อย่างน้อยมันได้ค่าความเร็วเคลื่อนที่นะ มาตีเกียร์กันเลยดีกว่า ตีเกียร์เลย ชิวๆครับ แป๊บเดียวเท่านั้นไอดีนี้เก่งแน่นอน โอเค อันนี้เราต้องเล่นมือนิดนึงนะครับ ปืนแกร็บ ปืนแกร็บ โอ้ ตังค์ไม่พอ จบแล้ว ตังค์ไม่พอแล้วครับ ต้องไป stage พิเศษอีกแล้วครับ บ้านของเรา ผมก็จะกดกระโหลกหินอมตะเลยแล้วกัน เราเล่นง่ายแล้ว กดมาสักสองทีพร้อมกัน ยังไงก็โหด โหดแล้วตึง ฮึบอมตะครับ ทูบูในอำเภอเราส่งไวมาก ส่งตัวบินไปช่วยเคาะด้วย ยังไงมันก็สอยบินเราไม่ได้นะครับ ส่งมูในอำเภอไปค้ำครับ แข็งไว้ก่อน มูในอำเภอครับ สแต็กมูในอำเภอ ยังไงมันก็ไปยืนค้ำด่านพวกนี้ได้นะครับ เพราะมันไม่ตายครับ มันมีโล่อมตะห้าวินะครับ มันยืนค้ำได้สบายๆอยู่แล้ว สแต็กไป ชิวๆครับ ส่งตัวบินไปด้วย พัดครับ ขอพัดทีหนึ่งก่อน โอเค พัดเสร็จเราจะได้ขยับได้ โอเค ชิวๆครับ ชิวๆ พิชิตบ้านละ หมู่ในอำเภอ แล้วก็ทำหน้าที่ครับ เราก็จะส่งตัวที่ตีบ้านแรงๆไปด้วยช่วยกัน เรียบร้อยครับ ที่จริงถ้าเราไต่เนื้อเรื่องหลักไปถึงท้ายๆอ่ะ มันก็จะมีพวกแกเกียร์ไอ้สมบัติรถแร่นะครับ แต่ผมยังไม่ไต่นะ เดี๋ยวไปไต่วันพุธรหัสนั่นเองนะครับ <coughs> นี่ครับ เล่นประมาณนี้ครับ เล่นง่ายๆ ด่านพวกนี้ easy easy เราใช้ตัวนี้ไปเคาะช่วยนะครับ ตัวบิน ตัวบินเราเอาสายเคาะแรงมานะ มันมีประโยชน์มาก พัดครับ เรายึดแร่ เราต้องยึดแร่กลางให้ได้นะ เรายึดแร่กลางได้เราเล่นง่ายครับ ด่านพวกนี้ส่งตัวแท้งไปหน่อยก็ดี เพราะเรายึดไอ้ตรงฐานได้แล้ว ถ้าตัวแท้งมาค้ำมันเดินไปหน้าเราก็จะเล่นง่ายครับ เรียบร้อย เฮือ เรายังไม่ใช้ skill อะดิ แผงหลังมันเลยไม่ดับนะครับ แต่มูในอำเภอเราค้ำโหดนะครับ มูในอำเภอเราค้ำ ค้ำจัด ค้ำจัด ช็อตนี้ ค้ำจุนไว้ มันขยับมาแล้ว ใช้ skill หน่อยเถอะ มันตัวละครเรามันไม่ใช้ skill อ่ะ เท่ากับมันจะดันมาได้เรื่อยๆครับ ถ้าตัวละครเราไม่ใช้ skill ดูดิ ตัวละครเราไม่ใช้ skill เลยคนดู เออ มันไม่ใช้ skill อ่ะ เออ เริ่มใช้ละ ขอแค่มันใช้ skill เราสวนคืนได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันใช้ skill มันก็จะวน loop อยู่อย่างเงี้ย ไม่จบไม่สิ้น โอเค ยิงปังปังปัง เรียบร้อยครับ หายไปแถบนึง เออ แพ้ แม่งไม่ใช้ skill จนแพ้อะ โอ้ กูจะรั่ว ตังค์น่าจะพออัพเกียร์แล้วมั้ง อีกขออีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้พอหรือเปล่า ผมเอาเพื่อนมาช่วยแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว มันไม่ใช้ skill ไงครับ พอไม่ใช้ skill มันยื้อกันไปแม่งไม่จบสักที เรียบร้อยไปแบบสบายๆรอบนี้ ฮึบฮึบเดี๋ยวผมค่อยไปปั้นตัวฟาร์มพวกด่านนี้นะก็ไอตัว ไอเป็ดพวกนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปปั้น เพราะตอนนี้ขอ ทำทีมไว้ลง พี พี ก่อน ต้องการเป็นอย่างมากโอเค น่าจะได้ตังค์พออัพ อัพเกียร์ละ สามแสนน่าจะพออยู่ พอหรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจครับผมต้องการเกียร์นี้ให้ตันก่อนนะครับเดี๋ยวเล่นไม่ได้ พออยู่ครับพออยู่ ต้องการมันให้ตันโดยด่วนเลย โอเคตันปุ๊บเราเล่นได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มตังนอกรอบนะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสกับตังที่หายนะเพราะฟาร์มคืนได้อยู่แล้ว <coughs> เกียร์วิ่งได้ผมน่าจะอัพแค่ขั้นนี้พอละเกียร์วิ่งนะสำหรับเกียร์วิ่ง อัพไปแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเอาตังไปลง พี วี พี จะได้ไปลองกันว่าไหวไหม พี วี พี ปั๊บ อ่ะ ตัวนี้ไม่มีการบินนะครับแต่มีกินธรรมะผมว่าเราน่าจะสู้ได้ กินธรรมะมันแร่พันผมจะเอา auto ออกนะครับ <coughs> เราเล่นให้ดูแล้วกัน ว่าไหวหรือเปล่า เล่นแค่นี้ ว่าเราจะสู้เขาได้ไหม นี่ เราเล่นแค่นี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมภาพพื้นเราตายยากมากครับมันทำให้ เราสามารถสู้ได้นะแต่ที่จริงเราต้องลดความเร็วกว่านี้อีกนะครับเราจะเล่นง่ายกว่านี้ โอเคอันนี้มีเดนจิ ผมสู้ได้นะผมว่าเราสู้เดนจิได้ เพราะเราเล่นทีมบินนะ อือครับใช้สูตรนี้อย่าอย่าไปไต่แรงสูงมากนะครับระวังโดนแบนนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นตามนะครับ อ้าวโอ้โหยังไม่ถึงเดนจิออกเลยเราใส่แร่แม่งไม่พอว่ะตายก็ทำมามูลกำนันลุมยิงแล้ว เรียบร้อย easy easy ปะ โอเค ชิวๆครับ ปั๊บไอ้นี่มันก็ค่อนข้างจะตึงนะน่าจะไหวอะผมว่าผมไหวเออเป็นไง เล่นทีมบินเล่นง่ายครับ บอกเลย เล่นไม่ยาก อืมอ๋อเขาไม่มีตัดแร่แล้วนี่หว่า จะส่งตัวนี้มาช่วยหน่อยแล้วกันถ้าไม่มีตัดแร่นะครับ ส่งมาค้ำ จะจริงแค่นี้ก็ไหวนะครับเพราะระยะเวลาโล่กับระยะเวลาส่งตัวเรามันพอๆกันนะครับมันทำให้เราสามารถตายแล้วส่งตายแล้วส่งได้เรื่อยๆนะ มันเลยสู้ได้นะครับ แต่อาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะตัวบินเรามันไม่ตึงนะครับ เป็นไง เกียร์เราติ๋ม ตัวละครเราอ่อนครับ แต่ถ้าเรามีมูลกำนันครับ กับตัวบินที่เป็นแค่รองแค่ตัวโคนี่เราก็เล่นได้ครับผม อันนี้เกียร์ไม่โหดด้วยนะครับ เกียร์ไม่สุด อันนี้ผมว่าเราสู้ไม่ได้นะครับ เขามีบินนะครับ ไอตัวนี้ทีมนี้เหรอครับ ผมมองว่าเราไหว เราน่าจะไหวครับ ถ้าเราไม่โดนโคนี่เสกเข้าบ้านแล้วระเบิดนะครับ มันสู้ได้อยู่แล้วนะครับผม ผมจะเอาตัวนี้ไปช่วยด้วยแล้วกัน <laughs> อย่างน้อยมันก็เป็นกระสอบทรายพื้นหน้าผมได้ครับ ส่งตัวนี้ไปด้วย เราเจอ combo แร่พันนะครับ ยังไงเราก็โดนแร่หนืดนะ เราจะเล่นแค่ไม่กี่ตัวนะครับผม อ๋อ แร่พันมันไม่ได้ตึงนี่หว่า นี่เราจะเล่นแค่นี้เลย แล้วก็เคาะอยู่อย่างเงี้ยครับ อันนี้สามารถไต่ขึ้นจะหลีกทองได้นะครับ แต่เราต้องปั้นตัวบินให้เราตันก่อนนะ เราเป็นอัลตร้านะครับ เราจะเล่นง่ายขึ้น เรียบร้อยครับ easy easy ครับ สูตรฟรีครับ สูตรสายฟรี ตัวเราไม่ถึงเราเกียร์ฟรีครับ เกียร์เราไม่ตึงพอ นี่ใช้สูตรนี้เลย โอ้โห ทีมนี้ ถามว่าสู้ได้ไหม ได้ครับ แต่ผมจะตีบ้านเขาแตกตอนไหนนะครับ ผมจะไม่ตีอันนี้เหรอ อันนี้ก็สู้ได้ แต่อาจจะแพ้ได้นะเนี่ย เขามีหยุดห้าวิไหม ไม่มีใช่ไหม มีร่างโคลน มีก๊อปปี้ โอเค ลองดูไหมครับ มา ผมรู้ว่าคนดูอยากรู้ว่าไหวไหม เราจัดไปครับ เราเจอทีมตึงมาก แต่เขาไม่มีหยุดหยุดเวลานะครับ มีแต่เพิ่มแร่เราพอสู้ได้ครับ ถ้าอย่างนี้เราสู้ได้อยู่ครับ ผมจะอัพแร่มาหนึ่งทีนะ เพราะต่อให้เพิ่มแร่ตัวบินผมไปก็เปล่าประโยชน์นะครับ เอ้า ทำไมตัวบินผมไม่ออก เอาตัวบินผมออกนะครับ นี่ครับ แต่ข้อเสียของเราเล่นอย่างเงี้ย เห็นปะ ก่อนเราจะตีบ้านเขาแตกครับ ตัวบินเราติ่ม ตัวบินเราติ่มจัดคนดู ถ้าเราโดนพายุนี่ เรา เรา เรารีใหม่ เราค่อนข้างจะจบนานนะครับ ปรับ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 แต่เราสู้ได้นะครับ เห็นปะ ถ้าเราปรับเวลากับไอ้นี่พอนะครับ แต่ถ้าตัวบินมันมันจะแพ้ได้ดิ มันจะแพ้เพราะโดน stack บ้านนะครับผม เราไม่ได้แพ้เพราะไอ้นี่นะ เราจะแพ้เพราะโดน stack บ้านนะครับ เนี่ยมันอยู่หน้าบ้านเราเยอะมาก เห็นปะ เนี่ยอยู่หน้าบ้านเราเยอะจริง เราสู้ได้ครับ แต่มันอยู่หน้าบ้านเราเยอะไปครับ เราอาจจะโดน damage โถมจนตายได้นะครับ แต่บอทส่วนใหญ่อะถ้าเราถ้าเราไม่ได้เสียเปรียบอะมันจะไม่กด item นะครับ อันนี้คือเก็บความรู้เล็กน้อย แต่ rank สูงๆนี่จะข้างจะเล่นคม เห็นไง ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่จุดห้าวิกับตัวกันบินนะ เอาเราไม่ลงนะครับ ไม่ว่าบินเราจะกากแค่ไหนครับ ตราบใดที่ภาคพื้นเราแม่งตึงครับ สู้ได้เสมอผมพูดเลย เนี่ย เนี่ย ตัวละครแม่งเก่งจริงครับ พูดเลย เนี่ยแต่สูตรนี้อย่าไปเล่นเยอะนะ <laughs> ไอ ดี โดนแบนนี่คือจบนะครับ ทีนี้ครับเห็นปะตราบใดที่เรามันบอทมันเห็นเราเสียเปรียบครับมันก็จะไม่ทำให้ฝั่งตรงข้ามใช้ไอเทมนะ เรียบร้อย easy ครับบอกแล้วทีมถึกทีมโหดเกียร์ตึงแค่ไหน ตราบใดที่บอทไม่กดไอเทม เราก็สู้ได้ครับ นี่ยังไงซิลสองแล้ว ง่ายไหมคนดูอันนี้ไปเล่นตามกันได้นะครับแต่อย่าพยายามไต่ rank ขึ้นไปสูงนะครับอาจจะโดนแบนได้นี่ฝั่งตรงข้ามเกียร์ตึงนะครับ มีเกียร์นี่ด้วยอัพธาตุมืดนะครับแล้วก็มีเป็นด้านเกียร์เจ็ด เนี่ยตึงอัพธาตุแบบหลอดยาแล้วก็มีด้านของไอ้นี่อีกนะครับ ฝั่งตรงข้ามเกียร์ตึงมากนะครับถ้าเราวัดกันภาคพื้นจริงๆเราแทบไม่มีโอกาสชนะเขาเลยครับแต่ถ้าเราเล่นบินดุครับเราชนะเขาแน่นอนนั่นเองนะครับผมอืม อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมเล่นเป็นประจำด้วยนะครับคือ stage พิเศษนะครับกับทำพีพันนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามมาย่อยของอัปเกรดห้องทดลองนั่นเองนะครับผมนี่แหละเล่นประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี จะเกิดนะครับเนี่ยเล่นแค่นี้พอนะครับผมนะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับถ้ามันเป็นใครอยากแบบเริ่มสร้าง ไอ ดี ใหม่มือใหม่เล่นใหม่แนะนำให้เล่นตอน สิบเอ็ดจุดห้า ปีนะครับเพราะในตู้มันมีตัวนี้นั่นเองนะครับผมมันจะทำให้เราเล่นง่ายมากนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าเราจะไปไต่ พี วี พี กันมันๆนั่นเองนะครับผมก็ อี พี นี้ก็พักไว้แค่นี้ครับผมไปละ